สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้นะคะ ใครที่มี ผิวที่มีปัญหาแบบเป็นผดเป็นผื่นนะคะ ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นผื่น ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ หรือเป็นสิวสิวอุดตันสิวสารพัดเลยนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยในปัญหาใครที่เป็นปัญหาแบบนี้สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นแป้งโยคีตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งหาได้ง่ายๆตามบ้านเราเลยนะคะ ตามร้านขายยาเลยนะคะ ในส่วนของแป้งโยคีเนาะ สรรพคุณก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของแป้งโยคีก็จะช่วยในเรื่อง อ่าใครที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวอับชื้น สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ในส่วนของผงโยคีเนาะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ อ่าเราเป็นผดเป็นผื่นเป็นอะไรแล้วก็ไปโรยได้เลยนะคะ ไปโรยตัวทาตัวแก้ผดผื่นคันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในผงโยคีเนาะ เขาจะสรรพคุณคล้ายๆกันกับผงพิเศษนะคะ เราจะใช้ผงโยคีแป้งโยคีอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เทลงไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ทุกคนกะเอาเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้รสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่ม ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยนะคะกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นมะนาวนะคะ ใครจะใช้มะนาวแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ก็จะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใครแพ้น้ำมะนาวก็ใส่น้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ บีบลงไปเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราค่อยๆตะล่อมคนให้เขาเข้ากันนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆกว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ